ครับสวัสดีครับผมมาร์คที่ปรึกษาการขาย Ford บี เค เค นะครับวันนี้จะมานำเสนอรถในส่วนของ Ford Ranger เอ็กซ์ แอล Plus Sport นะครับตัวนี้ราคารถแค่ หกแสนเก้าหมื่นสองพัน บาทเท่านั้นครับในรูปทรงดีไซน์จะเหมือนในรุ่นในส่วนของ เอ็กซ์ แอล ที เลยนะครับตัวนี้ใช้งบประมาณในการออกรถเพียงแค่ เก้าพัน บาทเท่านั้นนะครับจะเป็นโปรโมชั่นพิเศษให้กับคุณลูกค้านะครับขับฟรี เก้าสิบ วันครับหรือจะรับเป็นชุดแต่ง เต็มออฟโรดได้เลยนะครับผม ในตัวนี้นะครับมาดูภายในกันครับภายในก็จะเป็นภายในแบบกว้างขวางครับสำหรับกระบะแคปนะครับผม นะครับเบาะจะเป็นเบาะผ้านะครับพร้อมระบบต่างๆจะเหมือนในรุ่น เอ็กซ์ แอล ที ค่อนข้างเยอะนะครับผม นะครับแล้วก็ให้ลำโพงมาถึงหกจุดกันเลยทีเดียวนะครับ ครับส่วนของท้ายกระบะนะครับค่อนข้างที่จะกว้างขวางนะครับ เป็นกระบะแคปที่มีความลึกความจุมากที่สุดใน บรรดารุ่นกระบะเลยครับสำหรับตัว เอ็กซ์ แอล Plus Sport นะครับผม ครับผม ครับท่านใดครับที่สนใจรถกระบะตัว เอ็กซ์ แอล Plus Sport เราใช้งบออกเพียงแค่ เก้าพัน ครับ เป็นขับฟรี เก้าสิบ วัน หรือว่าเป็นชุดแต่งออฟโรดให้เลยนะครับถ้าสนใจครับติดต่อเบอร์ด้านล่างได้เลยครับผม อย่าลืมมาซื้อกับมาร์กนะครับผม